สบายดีทุกคนเนาะ มื้อนี้สิมากินซอยจุ๊เนาะ แล้วก็ต้มขมๆ เนาะทุกคนเนาะ ประมาณนี้เนาะ ซอยจุ๊เนาะ ต้ม ย่างเนื้อเนาะทุกคนเนาะ ย่างเนื้อเนาะทุกคนเนาะ ประมาณนี้เนาะทุกคนเนาะ
ไหนฟ้าสนะ
ได้ ได้ส่ำนั้นแหละ มากินนำกันเด้อทุกคนเด้อ ย่างเนื้อ ซอยจุ๊แหน่ ต้มขมๆ เนาะทุกคนเนาะ นี่เนาะ ซอยจุ๊เฮา
บ่ได้
บ่มีตับ ซอยแล้วก็กินเนาะทุกคนเนาะ บัดนี้เนาะ คนสิกินเนาะ ประมาณนี้เนาะ กับแกล้มเฮา กินต่างหมู่เนาะ เพราะว่ากินใส่ผัก เขาหั้นกินบ่ใส่ผัก
บ่ซื้อมา
เพียเบิด